ค่อยมาแล้ว
จำได้ไหมที่เป็นหมอนเป็นหมอน
จำได้จำได้วันนี้ไม่มีหมอนนะทำไมไม่มีหมอน
เออดึงหมอนหมอนหมอนนะเอออ่าจริง ๆ ผมก็เป็นใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปประมาณนี้พอใกล้ไป
อ่ะใกล้ไป
อันนั้นก็ไกลไปมานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไม่ได้มาดีแล้วก็ไม่ได้มาร้าย แต่ไม่รู้มาทำไมรอดูอ่า
อ่าแต่แต่มาแน่นอน
มาแน่นอนนะ
มาแน่นอน
เราแพ้ทางคนเนี้ย
พี่ดูนะหน่วยเหรอ
หนูหนูไหวไหมคะหนูไหวไหม
โอ้โนโอเคพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
อังกฤษเอ้ยอังกฤษเหรอ
จีนเหรอจีนพูดจีนก็ได้นะพูดภาษาจีน
อังกฤษเหรอเอ้ยอังกฤษเลยเหรอ
เป็นจีนก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้
เพจที่มีคน follow หลายพันล้าน
โอ้ย
ดังมากเพจนี้นะ เพจนี้ดังมากในประเทศไทย
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่อยมาแล้ว
จำได้ไหมที่เป็นหมอนเป็นหมอน
จำได้จำได้วันนี้ไม่มีหมอนนะทำไมไม่มีหมอน
เออดึงหมอนหมอนหมอนนะเออ
แสดงว่าไม่คนสั่งนะ
อ่าจริง ๆ ผมก็เป็นใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปประมาณนี้พอใกล้ไป
อ่ะใกล้ไป
อันนั้นก็ไกลไปมานี่หน่อยมานี่หน่อย
ยากนะภาษาไทยไกลไกล
ไก่ใกล้
ไก่ใกล้ไก่ใกล้ไก่
ไกลใกล้
อันนี้อันนี้ไก่ไก่ไก่
ไก่ไก่ใกล้
เออ กูจะได้พูดไหมเนี่ย
พวกเราพวกเรา พวกเรานอกเรื่องกันเร็วหน่อยนะขอโทษทีขอโทษที
ครับผมก็ก่อนอ่า
เออนะฮะอ่ะเข้าเรื่องแล้วกัน
สมาธิสั้นนะ
เข้าเรื่องแล้วกัน ผมเป็นโปรแกรมเมอร์ อ่า และเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เคยอยู่ในบริษัทที่ทำเกมยูกะมาก่อน
อืม
นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ธรรมดาซะด้วย เราเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เหมือนกับว่าอะไรอ่ะ เป็นทั้งรุ่นพี่ เป็นเซนไปใช่ไหมรุ่นพี่คือเซนไปอ่า
ใช่เซนไปเซนไปภาษาจะ
แล้วก็เป็น professional
ใช่
อ่า เราเป็นโปรแกรมเมอร์ทำเกมที่เก่งมาก แล้วก็มีเรื่องราวกับเกมยูกะเนี่ยแหละ ที่ที่บริษัทนี้เขาทำออกมา
อืม
อ่า ผมก็มีโอกาสได้กลับมาที่บริษัท Prism Thailand ในในเรื่องเนี้ยอีกครั้งหนึ่งจนมาเจอกับคนนี้ ก็เลยรู้สึกว่า เป็นเรื่องราว conflict กันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ในตอนที่ผมเข้าไป
ไม่ได้มาดีแล้วก็ไม่ได้มาร้ายแต่ไม่รู้มาทำไมรอดูอ่า
แต่แต่มาแน่นอน
มาแน่นอนนะ
มาแน่นอน
เราแพ้ทางคนเนี้ย ไม่ว่าเขาจะทำถูกทำผิดแต่เราก็ เอ็นดูเขาหรือว่าแบบยิ้มไปกับสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละ
อ่า
อืมประมาณนั้นแหละ
อ่า
โอ้โนโอเคพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
อังกฤษเอ้ยอังกฤษเหรอ
จีนเหรอจีนพูดจีนก็ได้นะพูดภาษาจีน
อังกฤษเหรอเอ้ยอังกฤษเลยเหรอ
เป็นจีนก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไหม มันคุณมาเล่น ฮิวใช่ไหมแล้วผมเล่นจุนจี
อยู่ อืม
มันผมบริษัทหัวหน้าใช่ไหมแล้วก็มา
อืม
อะไรอ่ะ
ลูกน้องลูกน้อง
ลูกน้องอ่ะ มันเป็นไม่รู้นะเป็นเกมยูกะบอกได้เหรอ
ได้ยูกะได้
มีเกมยูกะเนี่ยยูกะเนี่ยสองがโอ้ยพูดภาษาญี่ปุ่นละกัน
แล้วผู้ชายญี่ปุ่น
まあ、マーチ君が僕の会社に来てくれたことで、まあそのあるなんかそのミッションが始まるので、そこに対してまあ昔に捨ててた感情がちょっとずつこうマーチ君のおかげでまあなんかちょっと出てくるというか、なんかボスは厳しいボスなんだけど、マーチ君と出会うことによって少しずつそういうのも変化していく部分に注目してほしいなと。
ประมาณว่ามีวางต้องวางมาดแต่ว่ามาดนั้นอะโดนผมทำลายไง ตัวละครอาร์ต
ที่ที่จะต้องทำอ่ะทั้งลุคทรงผม
อ่า
อ๋
คือใครอะบอกได้ไหม
acting อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ออย่างเนี้ยนะอ๋อ
ใช่มีมีอยู่สองคนมีอยู่สองคน
คือใคร
คนแรกเนี่ยอ่าเป็นศิลปินญี่ปุ่นที่แบบทุกคนพูดไปก็รู้จัก
อุ้ย
อ่ายามาพี
ยามาพีเหรอ
โท โทโมฮิสะยามาชิตะ
อ่ะอะไรเหรอ
อ่าผมดูผมดูใช่ผมดูไอ้นี่
จริงเหรอ อ๋อ
Alice in Borderland
อ้าวห
อ๋
คุณดูไหม Alice in
ูย
อโอ้รู้รู้รู้
Borderland อ่าแล้วผมก็เห็นเขาเป็นนักร้องมาก่อนอะไรเงี้ยแบบภาพลักษณ์เขาวิธี
อ่า
อืม
การเล่นวิธีการ acting ของเขาอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นคนหนึ่งเป็น reference ทางด้าน acting แล้วกัน
อืม
แต่มีอีกคนหนึ่ง
ใคร
คนนี้ดังกว่า ดังในหมู่เด็กๆด้วย
อืม
เออ เด็กๆ สมัยนี้ยังรู้จักคนนี้ดังมาก คนนี้ดังมากซาสึเกะ
ซาสึเกะ
ซาสึเกะ
ซาสเกะ
ซาสึเกะ
นารุโตะกับซาสึเกะเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อ
นารุโตะ
นารุโตะนะไม่ใช่นารุโตะนะ
นารุโตะซาสึเกะ
ซาสเกะนะ
ซาสึเกะ
เออซาสึเกะ
อ๋อ
ซาสึเกะนี่ผมผมได้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร inner
อ่
อ๋
inner ความ
า
act คุณจำซีนที่แบบผมต้องพูด
อ
present
จำได้จำได้อ่า
ได้ไหม เออ แล้วก็แบบความความแบบความเหลี่ยมหน้าความ
อาเป็นเทนี้
อ่า
แบบอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะซาสเกะเหรอ
อื
acting ซาสึเกะเขาจะมีเป็นตัวละครในการ์ตูนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ม
character เนี่ยมันน่าจะเอามาใช้กับบทของอาร์ตในเรื่องนี้ได้
อืม
อืม
มัน ไม่เปลี่ยนนะใจดีใจดีเท่เสียงเท่ใช่ไหม
อืม
เนาะเสียงเท่มากเลยทำเล่นด้วยกันแล้วก็ผมว่าเหมือนกันนะแต่より仲良くなった気がします。ね、ドラマをやっててこんだけ仲良くなるって本当に僕はないので、嬉しい経験です。
อืม มันอาจเป็นเพราะว่าเราเวลาเราทำอะไรที่มันเหนื่อยๆแล้วมันต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจมามันแบบ
うん。
ใช่ใช่
มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วมันมันยากทั้งการถ่ายทำยากทั้งคิวยากทุกอย่างยิ่งโคจิยากเรื่องภาษาเรื่องอะไรด้วยมันพอเราผ่านอะไรมายากๆด้วยกันมันยิ่ง สนิทกันเร็ว
อืมผมกับมาร์ทคือเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วด้วย
เนาะคนแล้วเนาะ
อ่าใช่ของของวิกเตอร์
ใช่เคยเจอกันนี่ก็สนิทกันอยู่แล้ว แต่โคจินี่คือเหมือนกับว่าตัวเขาเองเขาก็
ได้
friendly ด้วยแหละเขาเป็นคนที่แบบตลกอะตอนอยู่ในกองเขาเป็นคนที่แบบบิวบิว
อืม
ให้ให้บรรยากาศกองมันสนุก ผมว่าไอ้จุดนี้แหละมันทำให้เราแบบทำงานกันไปไปด้วยกันเร็วๆ แล้วก็ความรู้สึกมันเลยบรรยากาศที่มันแบบเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ friendly มากๆในกองครับ
จริงๆความรักมันเกิดขึ้นได้แบบกับทุกๆอย่างมันมันไม่ต้องไปจำกัดเพศจำกัดวัยหรือจำกัดสิ่งแค่สิ่งสิ่งนั้นหรือยูกะในเรื่องเพราะฮิวอะมองยูกะเหมือนเป็นคนคนหนึ่งเลยแต่ว่าคนคนนี้เขาคอย support เราอยู่เคียงข้างเราไม่สร้างปัญหาเราแล้วตั้งแต่รู้จักกันอะเขาพาให้ฮิวไปในทางที่ดีขึ้นเสมออะไรเงี้ยมันก็เป็น concept ของเวลาเราจะรักใครสักคนหรืออยากอยู่กับใครสักคนมันก็คือสิ่งนี้ไม่ใช่หรอที่ที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยฮิวก็เป็นแบบนั้นครับอืมแต่ว่าสิ่งที่มันต่างคือยูกะอาจจะกอดไม่ได้มั้งอืมใช่แต่ว่าจุนจิกอดได้
まあ普段からでもかっこいいんですけどจริงๆนะใช่อืมจริงๆอะปกติเท่อะแต่
ตอบโคตรตัวเองเลย
ต้องกับญี่ปุ่นแล้วก็ต้องทำตลกอ่ะ
ตล
ใช่แฟนๆนะชอบดูตลกอ่ะ
ก อืม
อืมแต่ตัวจริงว่าคนเท่โคตรเท่โคตรอันตราย
อ่า ในในใน Snowman เนี่ยทุกคนเนี่ยใครเท่ที่สุด
ผมครับผม
เอ้ย
เป็นโคตรเท่โคตรอันตราย
ถ้าบทตลกกับซีเรียสอันไหนยากกว่ากันคะ
ちょっとなんていうんやろ、シリアスをやるのは楽しいけど、ちょっと遊びたい気持ちが出てくる時もあるから、それが難しい。
โคจิจะบอกตลอดอยากเล่นตลกอ่ะอยากเล่นตลกอ่ะอะไรอย่างงี้จะพูดในกล่องชอบพูดในกล่อง
เออใช่ใช่
でもちょっとだけ順次であのコメディっぽい動きをしてる時もあります。
ตลก มีนะมีนะมีนะรอดูรอดู
นิดหน่อย
ตัวละครผมนี่ถ้าเกิดเดินออกมาในซีนเนี่ยการแต่งตัว <laughs> มันชัดมากๆเลยครับคือออกมาปุ๊บทุกคนจะรู้เลยว่าไอ้
うん。
character คนนี้มันนิสัยใจคอเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นศิลปะอันนึงของ costume แล้วกันผมให้เครดิต costume ในเรื่องนี้ว่าเออเขาจัด costume เขาเล่นเล่นเสื้อผ้าเล่น accessory ต่างๆเนี่ยทำให้แบบ character ตัวนี้เดินมาแล้วมันแบบมันชัดเจนมากๆมีมีเสน่ห์ในแบบของตัวตัวของเขาเองครับผม
順次は本当になんか怖い社長なんですけど、人間性もあるんですけど、まあ、それを出すのが苦手、アウトプットが苦手やからこそ、まあ、いろんな人と絡んでいってそれが出てくる順次。自分からしたら順次イライラするシーンが何個もあって、素直じゃないところがいっぱいあるから。でもこの部下とかいろんな新しい人と喋ることによって順次も新しい自分、昔の自分を取り戻していくところが、まあ、魅力の一つかなというふうに思います。
พี่ดุนะหนูไหวเหรอ
พี่พี่
ห้าสี่สามสอง action
พี่ดูนะหน่วยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยจำได้แล้ว
แน่มันต้องอย่างนี้
หนูหนูไหวไหมคะ หนูไหวไหมคะ
อู้รอดูในเรื่อง
เออได้ครับ
จริงๆฮิวแบบเออตั้งแต่ยิ่งเล่นเองผมก็ยิ่งเซอร์ไพรส์กับกับตัวฮิวเองจ้ะคือฮิวเป็นคนแบบเขาเหมือนอาจจะดูเป็นคนตัวเล็กดูอ่อนแอนะครับแต่ว่าจิตใจเขาเป็นคนแข็งแรงมากเข้มแข็งแล้วก็มองโลกในแง่บวกเสมอแล้วเขาเป็นคนแบบมีเป้าหมายหรืออยากทำอะไรอ่ะเขาจะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ไม่ว่าจะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามโดยที่ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับคือผมมองว่าสิ่งเนี้ยมัน ผมต้องเรียนรู้ข้อดีเนี้ยจากตัวเขาอะเออบางทีเราเป็นคนมนุษย์เรายังรู้สึกว่าเอ้ยเรายังมีช่วงที่เหนื่อยบ้างหมดพลังบ้างแต่ตัวเขาเองคือ ใช่เลยอะฮิวระหว่างถ่ายเนี่ยเรื่องเนี้ยผมก็มีช่วงที่เหนื่อยมีช่วงที่อะไรแต่ว่าฮิวก็สอนผมแล้วก็ผลักให้ผมไปต่อเหมือนกัน แบบว่า รักตัวละครนี้มากครับผมรัก
でもやっぱこの僕もこのドラマを演じてなんか感じたこともいっぱいあって、やっぱ愛にはたくさん種類があって、なんかでもそこに別になんか悪い愛もないし、ただ愛それぞれ全部正しいから、やっぱこれを見て自分の愛がなんか間違ってるとか思わないでほしいし、今自分が描いてる愛は本物っていうのをなんかこれを見てなんか感じてくれたら嬉しいし、それを後押しできるドラマになったら嬉しいし、これを見てもらってタイと日本がよりなんかいい関係性になって、日本人がタイの方を好きになってもらったら、僕はなんか演じて嬉しいなっていう気持ちになります。
ทุกคนเคยได้ยินแบบรักมันอยู่รอบตัวเรา รักมันไม่มีเงื่อนไข เรื่องเนี้ยมันมันใช้แบบนั้นได้จริงๆครับ คือไม่ว่าเราจะเป็นคนต่างเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรม ตำแหน่งที่มันต่างกัน รูปแบบที่มันต่างกัน แต่ว่าความรักมันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้ว เรื่องนี้มันเหมือนมันพิสูจน์จริง ๆ ว่า เออความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม แล้วมันขับเคลื่อนคนคนเราให้ไปต่อได้ข้างหน้าได้จริงๆแล้ว
นอกจากจะเป็นเรื่องราวที่นำเสนอความรักในหลายรูปแบบอะไรเงี้ยครับจะเป็นมุมมองความรักที่ เขาเรียกว่าอะไรหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่เคยถูกหยิบเอามาพูดหรือว่านำเสนอเป็นเป็นซีรีส์อย่างเรื่องความรักระหว่างคนกับตัวละครในเกม เหมือนชื่อเรื่องว่า Dating Game อย่างเงี้ยคือมันก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้น เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจในการนำเสนอมาในมุมมองของซีรีส์วายบรรยากาศในเรื่องต่างๆเนี่ยครับมันก็จะเป็นบรรยากาศที่มันมีความญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ ใครที่อยากจะดูซีรีส์วายหรือว่าดูซีรีส์ที่ มีบรรยากาศของความเป็นญี่ปุ่นผสมกับประเทศไทยอย่างเงี้ยในเรื่องนี้มันก็มีบรรยากาศเหล่านั้นให้เราได้ได้ได้ดูกันได้สนุกกันค่อนข้างเยอะเลยครับ
ก็ หวังว่าเรื่องนี้จะถูกส่งต่อแล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆเอ่อทุกๆประเทศเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้รับชมเรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับ